สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Tony Sama นะหัวเกม Clash of Clans ในบ้าน 12 กันนะครับผม เอาละครับผมวันนี้เราจะมาบอกนะครับว่าสูตรที่ผมแนะนำไปล่าสุดเนี่ย หรือมันคือสูตร เยติ Super Archer แล้วก็ค้างคาวนะครับผมเป็นสูตรที่ ดีมาก ผมบอกเลยผมเอาไปเล่นบ่อยมาก ผมว่าอาจจะดีกว่าเป็นสูตรที่เป็นสายสแปมอ่ะคือคุณก็แค่วางเยติไปวาง Super Archer ไปแล้วคุณก็ปล่อยมันไป สุดท้ายคุณก็ปิดด้วยค้างคาว อันเนี้ยคือมันใช้หัวหน่อยนึงมันไม่ได้แบบสแปมแบบปล่อยทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแบบใช้หัวในการคิดว่าเราจะวางค้างคาววางยาแช่ตอนไหนเป็นสูตรที่น่าเล่นนะทุกคนสนุกดีแล้วก็เป็นสูตรที่ ผมว่า S tier นะ ผมตีบ้าน13ได้นะเว้ยสูตรเนี้ยเดี๋ยวผมจะโชว์ดูว่าผมตีบ้าน13ยังไงนะครับผมไปกันเลย ครับผมนี่คือบ้าน13นะครับผม บ้าน13ที่ผมกำลังจะตีนี้ค่อนข้างจะเต็มนะดูดิทุกคน ป้อมหนัก Scatter Shot เวลเต็มนะ Eagle ที่เต็มนะ Inferno เต็มนะครับไม่เต็มอย่างเดียวนะคือป้อม บ้าน Town Hall นะฮะส่วนใหญ่คือเต็มหมดเลยนะฮะ บ้าน12ตีบ้าน13ครับทำยังไงได้3ดาวนะครับผมเริ่มจาก เราส่งเยติครับผมทางด้านซ้าย และด้านขวาเพราะว่าผมจะเข้าจากด้านล่างนะครับเพื่อพัง component นี้นะฮะ เพราะว่าการที่เราเล่น Bat เนี่ยเราไม่ต้องการสิ่งที่ตีกระจายตีเป็นกลุ่มนะฮะเพราะฉะนั้นเราทำพังสิ่งที่มันตีเป็นกลุ่ม ออกก่อน ได้เวลาส่งกองทัพใหญ่เข้าตรงกลาง ด้านล่างที่6 นาฬิกา เพราะเราทำการ funnel อะไรไปแล้ว กองทัพใหญ่เราจะวิ่งเข้าตรงกลางอย่างเดียวครับเพราะว่าเขาตรงนี้ไม่มีอะไรให้ตีอ่ะเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาไม่มีอะไรให้ตีแล้วครับผมเขาจะเข้าตรงกลางอย่างเดียวครับ ผมใช้แข็งหนึ่งนะ แข็งเสร็จ ใช้ Warden Ability ครับผมเพราะว่า ต้องการที่จะส่ง รถเข้าไปตรงกลางนะฮะเมื่อกี้รถมันติดระเบิดตรงนี้ครับ King Ability ครับ บ้านแตกแล้วผม บ้านแตกแล้วคือจบครับต่อไปเป็นหน้าที่ของแบทนะผม Bat Spell ครับค้างคาวของเรานั่นเอง ด้วยความที่ว่า King ตีตรงนี้ครับ Wizard Tower ตี King อยู่ครับผม เพราะฉะนั้นผมจะใช้ค้างคาวเข้าทางนี้ เพื่อจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำแข็งครับ ผมต้องการที่จะยื้อ King ไว้ก่อน โอเคหมดแล้ว อันนี้ค้างคาวเราได้ <laughs> แล้วได้ buff ของWarden ด้วยนะเนี่ย ผมใช้ Rage Gem ครับผม แข็ง Wizard Tower ครับผม แข่งอีกที จบ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรสามารถหยุดเราได้แล้วครับ ก็เหลือค้างคาว ตีบ้าน resource ที่เหลือนะครับผมแค่3ดาว จบแล้ว แต่คือค้างคาวครับผมจะตีค่อนข้างช้านะฮะ ค้างคาวจะตีเนี่ยพวก resource เนี่ยช้าเห็นไหม มาดู ค้างคาวจะตีช้านะครับ เพราะว่าเหมือน มันจะ damage แค่ 25%นะครับผมกับ resource นะฮะเพราะฉะนั้นผมจะขอทำการเร่งเวลา ครับ3ดาวครับผมบ้าน12ตีบ้าน13ครับ แต่สูตรนี้ผมจะบอกเลยว่าคุณต้องดูบ้านดีๆนะฮะเพราะว่าบางบ้านเนี่ย ถ้าเขาใช้ ป้อม แบบนี้ ทั้งฐานทัพอะถ้าเขาใช้ป้อมแบบนี้เราไม่ค่อยแนะนำที่จะเล่นสูตรนี้นะฮะ เพราะว่าค่อนข้างจะเป็นปัญหาครับ <laughs> ป้อมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นปัญหาเลย ถ้าเป็น single Inferno เนี่ยยังโอเคอยู่นะฮะ single Inferno คือแบบสาย Bat spell เนี่ยชิวๆเลยนะฮะ ก็ตามนี้ครับผมบ้าน12ของผม ตีบ้าน13 3ดาวยังไงนะฮะด้วยสูตรนี้นะครับผม อย่างที่ผมบอกนะฮะสูตรที่ผมคุณสามารถที่จะส่ง Super Archer ให้แบบ clanmate ได้นะฮะ เป็นสูตรที่เป็น friendly นะครับผมก็วันนี้Tonysamaกับบ้าน12 ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สูตร Bat Yeti Super Archer สุดปัง ตีบ้าน13 3ดาวได้ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ